สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วิดีโอนี้เราจะมาสร้างตารางเพิ่มนะครับ Customer เริ่มจาก Customer Sale แล้วก็ SellDetail CheckStock นะครับ เนี่ย DailyReport ครับ นี่นะครับ เริ่มจาก Customer ด้วยการ Copy ตัวนี้ นะครับ Copy ตัวนี้ ไปวาง อันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ไปวางแบบนี้ Copy วาง Copy ก่อน Copy Control C เสร็จแล้วมาวาง Copy อีกครั้งหนึ่งครับ คลิกตัวเดียว แล้วก็ไปที่แก้ไข วางแบบพิเศษ ตัวนี้ครับ มันก็จะเป็นบรรทัดแบบนี้ให้นะครับ พอดี วางเสร็จแล้ว นะครับ Sell ก็เหมือนกัน นะครับ ไปที่ตาราง Sell ก่อนก็ได้ว่า อ่า เอาตัวนี้ครับ Copy Sell เหมือนกันนะครับ วางก่อน แล้ว Copy ครั้งหนึ่ง แล้วคลิกตัวแรก แล้วก็ไปที่แก้ไข วาง แบบนี้ครับ ลบตัวนี้ออก ก็จะได้แบบนี้ นะครับ จะได้แบบนี้ นะครับ ไปที่ SellDetail SellDetail ก็เหมือนกัน วางก่อนครับ เป็นการสร้างอันนี้ก่อนครับ ตรงนี้ครับ SellDetail Copy วาง แล้วก็ Copy ครั้งหนึ่งครับ เลือกตัวแรก แล้วก็ไปที่แก้ไข เลือกแบบพิเศษ สลับแถว ก็จะได้แถวแบบนี้ครับ เนี่ย ได้แถวแบบนี้ อันนี้มีแล้วก็เลยลบออกครับ ไปที่ตารางชื่อ CheckStock ครับ CheckStock ก็จะมีอยู่แค่นี้ Copy CheckStock นะครับ วาง Copy ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปที่แก้ไข ไปที่วางแบบพิเศษ ตัวนี้ครับ เนี่ย ก็จะได้แบบนี้ อันนี้ก็ลบออกนะครับ แถวนี้ลบออก นะครับ แล้วก็ไปที่ Detail Report ครับ อ๋อ ไม่ใช่ DailyReport ครับ DailyReport ก็แค่นี้ครับ นี่ แค่นี้ แล้วก็ไปครับ วาง แล้ว Copy ครั้งหนึ่ง แล้วก็ เลือกตัวเดียว ตัวนี้ครับ มันก็จะได้แถวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลบออก ก็จะได้หนึ่งแถวตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้มีแล้วขอลบออก จัดกึ่งกลางก็คลุมมา เสร็จแล้วกึ่งกลางครับ เลือกกึ่งกลางก็จะอยู่กลางแล้ว ทุกช่องทุกหัวข้อ นะครับ ทุกหัวข้อจนกระทั่งถึง Customer ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอันเสร็จพิธีในเรื่องของการสร้างตารางนี้นะครับ ต่อไปเราเลื่อนไปดู Customer ลูกค้าเนี่ย Customer ครับ มาเช็คตัวนี้ครับ เช็คตัวนี้ในโปรแกรมนี้ครับ อันนี้พอดีสร้างเสร็จแล้ว Customer ก็ ไปที่ Table แล้วก็เลือก Customer ขึ้นมาครับ New ก็ได้ Customer มันโชว์อยู่ตรงนี้นะครับ พอให้มันรันผ่านโปรแกรมนี้เสร็จมันก็ ที่เหลือก็เหมือนกันนะครับ แล้วมาเปิดตัวนี้ครับ เปิดตัวนี้ก็จะขึ้นอย่างนี้แล้วก็มาเช็คตัวนี้ให้มันตรงกันนะครับ เช็คให้มันตรงกันตรงนี้ นะครับ เช็คตัวนี้ด้วย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ แล้วก็ enum enum ก็ enum เป็นแบบนี้ครับ enum ไหนเอ่ย enum นี่ครับ enum ไปคลิกตัวนี้ครับ แล้วมันจะมีคำว่า add เนี่ย ปุ่ม add ตัวนี้ คลิกเข้าไปปั๊บ มันก็จะเพิ่มช่องแบบนี้ให้ แล้วเราก็มาพิมพ์ พิมพ์มหนึ่ง อ่ามหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ add ไปอีกครับมสองแล้วก็ add ไปอีกครับมสามนะครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็ done กลับ นะครับ อันนี้คือ enum เสร็จแล้วตารางนี้ ตัวนี้อย่าพึ่ง ตัวนี้เดี๋ยวมาแต่งทีหลังนะครับ ไปที่ Sell ต่อ ไปเช็คตัวนี้ครับ ไปเช็คตัวนี้ให้มันตรงกัน ไปที่ตาราง Sell Sell นี่ครับ ตาราง Sell ให้มันตรงกันด้วย ตาราง Sell ตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่เช็คตรงนี้ให้มันตรงกัน เช็คตรงนี้ให้มันตรงกัน จนครบทุกข้อ เช็คให้ตรงกันกับตัวนี้ที่ให้มานะครับ ที่ให้มา แล้วมาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ invoice ไอ ดี invoice เป็น key ไอ ดี invoice เป็น key นะครับ นี่นะครับ แล้วตัวนี้เป็น label name ติ๊กถูก name นะครับ ติ๊กถูกที่ name ช่อง name นะครับ นี่ช่อง name ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็มาตัวนี้ครับ มาตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่ อ่า อันนี้ไปก่อนครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เปลี่ยนครับจาก time now ก็เหลือแค่ now อย่างเดียว เป็นปัจจุบัน อันนี้ก็ให้ระบบมันเช็คเองนะครับ ระบบมันสร้างเองนะครับ จะเป็นคำนี้ เซฟเข้าไปเป็นอันเสร็จตัวนี้ แล้วก็ไปดูที่ enum enum receive enum นะครับ receive นี่คือ receive enum เนี่ย เราตั้งค่าเป็น enum ไปที่รูปดินสอ ไปที่ add แล้วก็พิมพ์ว่าเงินสด แล้วก็ add อีกครับ พิมพ์คำว่าคูปอง เสร็จแล้วก็ไปที่ done ไปที่ status ครับ status enum เหมือนกัน ก็มีสองคำเหมือนกันนะครับ status status เนี่ยครับ ไปที่รูปดินสอ ไปคลิกปุ่ม add แล้วก็เพิ่มตัวแรกเข้ามา add อีก แล้วก็เพิ่มตัวนี้เข้ามาครับ เสร็จ ก็ไปที่ done ครับ เสร็จแล้วนะ ตัวนี้ครบแล้ว ครบแล้วนะครับ ส่วนตัวอื่นอย่างเช่นพวกนี้อย่าพึ่งครับ เอาไว้ทีหลัง พวกนี้ก็เอาไว้ทีหลังครับ ไปที่ SellDetail นะครับ ไปที่ตาราง Detail SellDetail นะครับ ตาราง SellDetail นะอยู่ตรงไหนเอ่ยนี่ครับ นี่เข้าไปครับ แล้วก็ไปเช็คตัวนี้ เช็คตัวนี้ เช็คตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งครับ นะครับ ก็จะเสร็จ นี่ครับ นี่ตัวเดียวครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับที่ที่ในหัวข้อชื่อว่า voice เราไปเลือก ref ครับ ref เนี่ยเราไปเลือก ref นะครับ ไปตรงไหนครับ นี่ดินสอ มันก็จะมี ref ตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกตรงนี้ให้มันตรงครับ อ่า ตรงนี้เลือกอะไร เลือก Sell นะครับ เลือก Sell Sell ตัวนี้นะครับ เลือกให้มันตรงครับ done แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ไปที่ barcode product ครับ ไปที่รูปดินสอ ไปเลือก ref เหมือนกัน เลือก ref เราเลือกแล้ว ref นะครับ แล้วเรามาเลือกตรงนี้ครับ นี่เลือก product ครับ เลือกเป็น product นะครับ แล้วก็ done ครับ มีอะไรอีกหมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ตัวนี้หมดแล้ว ส่วน ตรงนี้ ตรงนี้ทีหลังครับ นี่มาทีหลังครับ ไปที่ตาราง CheckStock ครับ CheckStock ก็ไปเช็ค นี่เช็คตัวนี้ให้มันตรงกันที่มีต่างก็คือตัวนี้ครับ เลือกเป็น Product ครับ CheckStock นี่ครับ เลือกตัวนี้ให้มันตรงกันครับ สิ่งที่เปลี่ยนคือตัวนี้ เนี่ยเลือกตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปตัวนี้ครับ ref แล้วมาเลือกเป็น Product ครับ นี่ให้เลือกเป็น Product นะครับ อ่า นี่ตัวเล็ก เดี๋ยว เป็น Product นะครับ Product แล้วโชว์ด้วย ติ๊กถูกโชว์ โชว์ เสร็จครับ ไปอีกครับ หมดยาง number อันนี้ทีหลังครับ อันนี้มาทีหลัง พวกนี้ก็จะไปทีหลังครับ <coughs> พวกนี้จะไปทีหลัง ทีหลังครับ ทีหลัง ต่อไปตารางสุดท้าย อันนี้เลือกเป็นเดทนี่เช็คพวกนี้หมด อันนี้ enum อีกแล้วครับ นี่ enum ต้องสองช่องนี้ครับ สองช่องนี้ นี่นะครับ enum ให้เลือกสองช่องนี้ก็คงยังไม่ต้องทำให้ดูแล้วนะครับ ชื่ออะไรเอ่ย DailyReport ครับ ตัวไหนอยู่ไหนครับนี่ครับ enum นี่ครับ enum คลิกที่รูปดินสอ add พิมพ์ใส่ตัวแรกครับ add อีกครับ ใส่ตัวที่สองแล้วก็ done ครับ done นะ นี่ครับสองช่องนี้ แล้วก็มีอะไรอีกหมดแล้ว อันนี้เอาไว้ที่หลังครับ เช็คตัวนี้ด้วย แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ ในช่อง description อธิบายเนี่ยก็ copy ตัวนี้ไปทีละตัวนะครับ copy ทีละตัว ทีละตัว ทีละตัวไปครับ ไปดีทำตอนแรกก็ก็ไปทีละหนึ่งบรรทัดไปที่ไหนครับ ข้างหลังครับนี่ ตรงนี้ครับ ช่อง description ให้ตรงกัน ตรงกันนะครับ ตรงกัน แล้วก็ไปดูอีกครับ หมดหรือยัง ส่วนที่เหลือ พวกนี้ที่เหลือก็เดี๋ยวมาจัดการครับ ที่เหลือนี่ไปถึงนู่นถึง home นั่นแหละ กลับขึ้นไปยังตาราง Customer Customer นะครับ Customer เนี่ยเราจะมาลุยในเรื่องของตัวนี้ต่อนะครับ เมื่อกี้สร้างตารางเสร็จแล้ว เดี๋ยววิดีโอต่อไปเราจะมาสร้างตัวนี้ครับ สร้างพวกนี้ครับ งั้นวิดีโอนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ